ได้ผัดไทยมาถุงนึง แล้วก็มีมะละกอมาอีก กล่องนึง ไป กลับที่พักกันเดินเสร็จแล้ว กลับที่พักกัน นี่เป็นขากลับนะฮะ บางบ่อถนนเทพรัตน์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะอยู่ขวามือนี่ไง เดี๋ยววันหน้าผมจะลองเข้าไป รีวิวในมหาลัย ไม่รู้เขาจะให้เข้าไปไหมต้องสอบดูสอบถามเขาดูอีกทีนึง เดี๋ยววันหน้าผมจะไปรีวิวให้ดู วันนี้ตามทางไปบางนาบางปะกงบางบ่อเส้นนี้เองใช่ทางเข้าใจอยู่ มันร้อนไม่ กล้องมัน น่าจะร้อนแล้วก็สั่น มากลับที่พักกัน นี่ก็ตึกก็ค่อนข้างเยอะนะ ข้างๆทางยังเป็นป่าอยู่เลย ป่าหญ้า ยาวมากเลย วิวพอยต์ทำไมต้องชื่อว่าวิวพอยต์ บ้านบางนาการ์เด้นอ๋อบางนาการ์เด้น นี่ เว่นก็อยู่ข้างหน้า แล้วก็จะมีฝั่งนี้ก็มีซักรีดด้วย ไก่บ้านย่างมันก็จะเป็นตึกวิวพอยต์ ว่า นี่จะเป็นหอพักเยอะเลยเนี่ย หอพักรายเดือน รายวันมีหมดเลย นี่จะเป็นโซนข้าวต้มกุ้ย เริ่มต้น 4,000 บาทต่อเดือน นี่จะเป็นหอพัก ช่างเยอะเลย สถานีตำรวจบางเสาธง2 กิโลเมตรสำนักงานที่ดิน3 กิโลเมตรแสดงว่ามาตรงนี้มันประมาณ3-4 กิโลอ่ะจากหอพักผมมาที่ตลาดไอ้ CJ เมื่อกี้นะฮะ ประมาณ4 กิโลกว่าก็ไกลเหมือนกัน แต่ว่าไม่เป็นไรก็ ขับมอเตอร์ไซค์มาเรื่อยๆไม่ได้รีบเร่งอะไร โอ้ ชอบไปอะไรที่มันไม่รีบเร่งอยู่แล้ว เป็นพัทยาข้างสนามได้เลย ที่แถวนี้น่าจะมหาศาลเลยนะตารางเมตรนี่ผมว่าหลายตังค์อะหลายแสน เพราะมันใกล้มหาลัยด้วยแล้วก็ ใกล้มหาลัยด้วยแล้วก็คอนโดก็ขึ้นกันเยอะเลย ผมว่าน่าจะแพงอะ ที่แถวนี้นะ ตารางเมตรละ เผลอตารางเมตรเราเป็นล้านละมั้ง หลายแสนอ่ะผมว่าเป็นเกือบหลายแสนแหละ ตารางเมตรอะนะ ใครมีที่ ในกรุงเทพหรือแถวบริเวณแถวเนี้ยรวยเลย มีสัก10 กว่าไร่โอ้ย มหาศาลเลย เวลาขายอะนะ ตรงนี้อะไร บางบ่อถนนเทพรักษ์ กำลังก่อสร้างกันเลยแถวนี้ สบายเลย เมื่อก่อนที่ผมมาอยู่ใหม่ๆเนี่ย พื้นแบบถนนมันก็ไม่ดีหรอกต่ำด้วยแล้วก็น้ำค่อนข้างเวลาฝนตกอ่ะน้ำค่อนข้างท่วมนะแถวนี้ ก็ยก จากพื้นขึ้นมาเยอะเลย พื้นจากพื้นถนนเก่าเมื่อก่อนมันเป็นถนนลาดยางตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นถนนคอนกรีตแล้ว เห็นตึกนี่ไหม ตึกเนี้ยโรงแรมไม่น่าจะเป็นโรงแรมหรือว่า น่าจะเป็นโรงแรมแหละ ชื่ออะไรนะเดี๋ยว เมื่อก่อนผมเมื่อสมัย 4-5 ปีที่แล้ว4 ปีที่แล้วผมเคยมาอยู่นะ The Green View Hotel เนี่ย The Green View Hotel เนี่ย คนจีนอยู่เยอะมากเลย เนี่ยเห็นไหมป้ายมีแต่ภาษาจีนทั้งนั้นเลยแถวเนี้ยร้านอาหารเนี่ย มีแต่ภาษาจีนทั้งนั้นเลย เนี่ยสวยนะผมว่า เนี่ย คนจีนมาพักอยู่เยอะเลย เอาสมัยก่อนนะเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมอยู่นี่เนี่ยไดมอนด์เพลทเนี่ย ไม่กี่ปีนี่แหละประมาณสัก 4-5 ปีนี่แหละอยู่ไดมอนด์ เคยมาอยู่ที่นี่ อยู่ประมาณ8 เดือนแล้วมั้งนะไดมอนด์เพลทที่ผมพักอยู่ที่นี่นะ คลองบางเซาคลองบางเซา ก็อยู่ในซอยเอแบคนี่แหละ นี่ขากลับจากผมไปตลาดซีเจมานะจากมหาใกล้มหาลัยเอแบค ก็ประมาณ4 กิโลกว่า ภาษาจีนเห็นไหมภาษาจีนติดป้ายเต็ม นี่ก็จะเป็นคอนโดอะไร เนี่ยคอนโดหมดเลย คอนโดแล้วก็คนจีนก็อยู่เยอะ คือซอยนี้คนจีนแบบ ผมว่า คนจีนน่าจะอยู่เยอะกว่าคนไทยอีกนะเนี่ย คนพื้นที่ น่าจะอยู่เยอะกว่านะ คือในเซเว่นเนี่ย เซเว่นข้างหอที่ผมพักอยู่อ่ะ เวลาไอ้ทัวร์เขาไปเที่ยวมานะไอ้ทัวร์ ไอ้นี่อะไรองค์การบริหารส่วนตำบลบางเสาธงเนี่ยอำเภอบางเสาธงไอ้นี่จะเป็นไอ้ หอข้างหน้าจะเป็นสถานีตำรวจ คือเวลาเขาไปทัวร์มาไปเที่ยวมา แล้วเขาก็จะมาจอดตรงไอ้ ตรงข้างหอผมนะเซเว่นน่ะรถ หลายคันเลยแหละ รถทัวร์ น่าจะไปเที่ยวกัน ในพัทยาหรือต่างจังหวัดพวก ชลบุรี บางแสนหรือว่าก็ในกรุงเทพอ่ะ เขาคงจะพาไปทัวร์แล้วตอนเย็นก็กลับมาไง รถเนี่ย5-6 คันเนี่ยลงเซเว่นทีโอ้ย เราจะซื้อของเนี่ยรอไปเถอะ เต็มหมดละ เนี่ยนี่เป็นสถานีตำรวจ สถานีตำรวจบางเสาธง เนี่ยสถานีตำรวจบางเสาธง นี่ก็จะเป็นตลาด ชาบู บัฟเฟ่ต์ ชาบูโซ่บัฟเฟ่ต์ ไอ้นี่ก็ตลาด ไอ้ตรงเนี้ยผมแวะซื้อของประจำอยู่ โลตัส โบเฟ เนี่ยก็จะมีตลาดเล็กๆอยู่มีข้าวมันไก่ก็อร่อยนะ ตรงเนี้ยแล้วก็ผัดไทยแล้วก็หอยทอดนี่ก็อร่อย ก็ซื้อกินประจำนะที่นี่ เนี่ยไป นี่จะเป็นสำนักงานที่ดินจังหวัด อีกได้เดี๋ยวไปหน่อยก็ถึงที่พักผมละเป็นตึก หลังสูงนะตรงเลยเซเว่นไปนั่นแหละเป็นที่พักผม เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพอดีว่าผมจะ แวะซื้อของที่เซเว่นสักแป๊บนึง เอาไว้ แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้ติดตามกันต่อใน EP หน้า สวัสดีครับ